สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบมเป็นที่พูดถึงในหมู่แฟนคลับของแบมถึงทีม manager หรือผู้จัดการที่ทางโอบิทส่งมาทำหน้าที่ดูแลแบม ไม่ว่าแบมจะมีตารางงานที่ไหนก็ตาม หลายคนต่างบอกกันว่าทีมทำหน้าที่ดูแลแบมได้เป็นอย่างดี อย่างคนดูแลท่านนี้คือคุณจูฮงหรือที่ไทยชอบเรียกกันว่าพี่เมเนเปาเป้เขาดูแลแบมแบมดีมากๆ เริ่มกันที่ตอนแบมเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ต Area 52 ที่เม็กซิโก ที่สนามบินมีคนมารอต้อนรับแบมมากมายเมเนปอเป้ดูแลรับของให้แบม และคอยระวังกันคนรุมแบม ต่อมามีคนพบเจอแบมตอนเดินทางไปทานอาหารเมเนปอเป้คอยประคองระวังตอนแบมเดิน และคอยดูแลกันคนพุ่งเข้าหาแบม มากันที่หลังจบคอนเสิร์ตช่วงกิจกรรมไฮทัชเมเนปอเป้ดูแลรับของจากมือแบมไปเก็บไว้ให้ จากนั้นช่วงแบมแจกลายเซ็นให้กับแฟนคลับเมเนปอเป้คอยออมมือกันคนรุมแบม กันที่หลังจบคอนเสิร์ตที่เมืองมอนสเตเรในช่วงกิจกรรมไฮทัชเมเนปอเป้ดูแลรับของจากมือแบมไปเก็บไว้ให้ ต่อมาตอนแบมเดินทางมาทำงานที่ประเทศไทย ที่สนามบินมีคนมารอต้อนรับแบมมากมายเนปอเป้รับกระเป๋าที่แบมสะพายก่อนหน้าไปถือให้ เพื่อแบมจะได้เดินทักทายแฟนๆที่มารอได้สะดวก และตอนแบมเดินทักทายรับของจากแฟนคลับ มีแฟนคลับให้ของแบมมากมายเมเนปอเป้ดูแลรับของไปถือไว้ให้